ให้หวยให้ทุกงวดทุกงวดลูกก็บ่ฮู้ซื้อเอาเนาะ
ค่ะ
ภาวนาสิก็เห็นหวยภาวนาปุ๊บจะหวยจะลอยมาเลยเห็นทุกอย่างอ่ะที่มีบาปบุญคุณโทษเขาพาไปเห็นเมิด
ค่ะ
เขาบอกว่าให้รักษาศีลให้ได้
ค่ะ
บัดนี้มันจะรักษาศีลได้ยังไงก็เลี้ยงหลานหลานน้อยๆน่ะ
จ้ะ
บัดนี้ช่วงเป็นแห้งๆกับเพิ่นก็เอาเป็นมีมันจะมีคือว่าเว้าภาษาคนบ่ฮู้เรื่องน่ะเพิ่นบอกว่ามันเว้าออกมาจากภาษาเทพนะ
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใครจะรำถวายปู่เข้ามาครับ
โอ้ยนอละทา
ยินดีต้อนรับเข้ามาเลยครับ องค์นาคาทุกท่านครับ
ฉันได้ยินเสียงวอนเว้าวอนหาเจ้าด้วยเสียงเพลง ได้บรรเลงเป็นบทกลอนเก็บสิ่งดีๆนำทางสวัย
เป็น บรมครูไปฟ้อนเกี่ยวกับงาน องค์ปู่แสนสิริ
ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังหมาย
อยู่ที่ไหนมีงานปู่แสนสิริต้องมีแม่ที่ใส่เสื้อเขียวๆใส่แว่นตาน่ะ
ลูกขอลำถวายให้ ใจ ลูกเจ้านา
ต้องมีพอสไปกับครูหญิงทุกรอบ
ธุไปพร้อมกัน3 ครั้งครับสาธุ สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
ครับพี่น้องเห็นอะไรมั้งไหม เห็นบอ เห็นอีหยังแน่ เห็นมือ มือชี้ว่าอะไรเอ่ย ไม่บอก หมดหรือยังเนาะตัวที่ชี้มือน่ะ อันใดว่าก็ฮือ อันแล้ว ตายสักบานี้ ตายจังใดบานี้ พี่น้องถล่มทลายเลยเนาะพ่อตุ๋ย ครับ
ครับผมครับผม
ถล่มทลายเลยนะเนี่ย
ลงทลายไม่มีไม่คิดว่าวันนี้จะถึงขนาดนี้
เป็นฤกษ์ดีเป็นยามดีแม้แต่ปู่เทพยังเป๋ นะครับแรงแรงมากมากแรงมากมากนะครับ
แล้วก็อย่าที่ลืมไม่พลาดอีกจะมี ในของพ่อตุ๋ยและแม่หนุ่ยมาจากสมุทรสาครและจะมีอาจารย์หญิงมา
มา
ลำบวงสรวง
เข้ามาเลยครับ
ลำถวายปู่ องค์ดำแสนสิรินาคราช จะมาลำที่นี่อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ก็จะมา
เพลงมีลิขสิทธิ์ไหมครับเพลง
ไม่มี
ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับฉะนั้น
คุณแม่หวัดดีจ้า
จ้าหวัดดีค่ะ
คุณแม่หยังเนาะค่ะ
แม่ทรัพย์ศรีจันทร์น้ำสว่าง
อ๋อ คุณแม่ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยเด้อจ้า
พ่อแม่แม่ FC ที่มาในวันนี้
ขออนุญาตถ่ายทำแม่เนาะ
ได้ทุกอย่างได้
ทำ ข่อยบ่
เพราะว่า
เต็ม
เคยออก
อั่น
ได้
เนี่ย
ตอนที่แม่เพิ่นรำ
ได้แน่นแน่น
เห็นแม่รำตอนแม่รำแม่รู้สึกโตบ่จ้า
จะได้มากได้น้อย ก็อยู่ที่แรงบุญแรงศรัทธา
ฮู้แต่มันบังคับโตบ่ได้
อานิสงส์ที่สร้างมาแต่ชาติปางก่อน
อ๋อมันจะบังคับโตของแม่บ่ได้
จ้า
ว่าจะรวยตอนนี้หรือจะรวยตอน
แบบคล้ายๆว่าคือจั่งมีแบบ มีอิหยังเข้ามาอยู่ในโตของแม่แม่นบ่ค่ะถามแม่
จ้า
แม่ละดาแม่ครูละดาสม
จ้ะอ๋อ
จ้า
ดีใจที่สุด
แสดงว่าแม่สามารถสื่อได้บ่ค่ะ
ว่า
ซื้อได้อยู่
ทำไม ผมต้องมีบุญ
อ๋อ เพราะ
จ้า
นำพา
ว่าแม่รำตอนแม่รำเนาะแล้วก็
ผมไม่คิด ว่าจะมีบิ๊กไบค์คู่ขันอาสารถมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่
แม่จะมี ยกมือ ยกมือนำ
เพิ่นพายกเพิ่นพาเฮ็ดมันบังคับโตเจ้าของบ่ได้
จนมาถึงบ้านแม่ครู
เพิ่นพาแม่เฮ็ดเนาะ
ผมยังคิดเลยว่าโอ้
จ้า
แม่ก็พยายามที่จะคุมแต่ว่ามันคุมบ่ได้แม่นบ่แม่
วันที่จะไปหาปู่ ว่าจะเป็นบุญนำพาผมคิดว่าเป็นบุญนำพา
จ้าคือว่ามีองค์มาอยู่ตั้งแต่พ.ศ.
เป็นบุญโชคบุญลาภบุญ
52 จ้าแล้วแม่
อืม
อันยิ่งใหญ่
คนจนนี่บัดนี้ก็แตะก่อนแม่สิเป็นแบบเนี้ยแม่ให้หวยคนให้ถูก
ที่จะมาหาแม่ครู ไอ้เรื่อง
โอ้แต่กี้แม่เคยให้ถูก
เอิ้น
ลูกสาวที่ลำน่ะ
ภาวนาเอิ้นแต่เพิ่นมาเอาหวยเอาเลขเอาเบอร์ให้ 3 โต2 โตให้ล่างให้บนก็ให้หลานอยู่ก็มีเริ่มแรกน่ะจะมีผู้หญิงผมยาวมานั่งเคียงข้าง
ก็ยังแปลกเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังสักนิด แรกเกิดขึ้นมาเนี่ยเขา จะ นั่งเขาจะนอนเป็นนอนอยู่ในตักแม่เขา
ข้างนี้ก็กวยลูกข้างนี้ก็กวยหลานกวยหลานฟังสองข้างน่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
กวยหลานฟังสองข้างบัดนี้
ปู่พญางูเขียวเนี่ยไม่รู้มาจากไหนบ้านเราเมื่อแต่ก่อนก็มีมุงหญ้าเพลิงก็
พอเป็นมาแห้งๆ
เดี๋ยว
ยัง
ขอ
แต่ถวาย
ว่าคนไปเสียมันเด้อมันเป็นผีปอบผีกะชาวบ้านเนาะ
ชีวิตของ ครูหญิง
สมัยแต่กี้
4-5 หมู่บ้านมารวมกันมาเบิ่งนะมาเบิ่ง
ก็เพราะ
ค่ะ
แม่น่ะ
คิดว่าเป็นปู่นะ
ให้หวยให้ทุกงวดทุกงวดลูกก็บ่ฮู้ซื้อเอาเนาะ
เพราะว่าทุกอย่างไปไหนมาไหนก็ได้ขึ้นรถเมล์มีที่ไหนมี
ค่ะ
ภาวนาสิก็เห็นหวยภาวนาปุ๊บจะหวยจะลอยมาเลย
รถเมล์มีงูมีงูที่ไหน ก็ยังไปเจอที่งูไปเจอที่
อืม
เห็นทุกอย่างอ่ะที่มีบาปบุญคุณโทษเขาพาไปเห็นหมด
รถเมล์
ค่ะ
เขาบอกว่าให้รักษาศีลให้ได้
ที่ที่อยู่ทุกวันเนี่ยที่
ค่ะ
บัดนี้มันจะรักษาศีลได้ยังไงเขาเลี้ยงหลานหลานน้อยๆน่ะ
ที่เปิดร้านเปิดบริษัททุกวันเนี่ย ก็เป็นเพราะครูหญิง
อ๋อจ้ะ
บัดนี้ช่วงเป็นแห้งๆกับเพิ่นก็เอาไปมี
เขาไปซื้อส้มตำ บางทีมีตรงไม่รู้เป็นงูเขียวหรือจงอางอะไรก็ไม่รู้
มันจะมีคือว่าเว้าภาษาคนบ่ฮู้เรื่องน่ะเพิ่นบอกว่าเว้ามันเว้าออกมาจากภาษาเทพนะ
มาเกี่ยวคอเขาไม่รู้มาจากที่ไหน
ค่ะ
บัดนี้เพียงกับว่าเป็นผีปอบผีกาจังเสียเว้าออกมานี่ภาษาเทพเลยค่ะ
ก็ถึงได้ที่อยู่ที่อาศัยทำมาธุรกิจทุกวันนี้
เพราะนี่เพิ่นก็เอาไปรักษาเนาะคือจิตมันดับแล้วน่ะ
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็
จิตมันดับเนาะ
ถวายตัวมาเป็น
เห็นคนนั่นเป็นนี่เห็นคนนี้เป็นนั่นที่ตนเพิ่นก็อย่าไปใกล้คนนั่นคนนี้เด้อเป็นอันนั้นอันนี้น่ะ
ลูกของปู่องค์ดำแสนสิริ นำพาเขาก็จะมากันอยู่นี้อยู่ตลอด
แล้วคนบ่เสีย
ค่ะ
บัดนี้คนที่ไปเรียนของมาไปเลยไม่เฮ็ดทางนี้นะเขาบ่ได้เรียนของภาวนาว่า
นี่ประวัติของเขา นะแต่สืบทอดมาตั้งแต่ จนโตจนทุกวันนี้ก็ยังเป็น
พุทโธพุทโธมันมาเอง
ค่ะ
เพราะนี่เพิ่นเอาไปรักษากับอาจารย์
ปู่องค์ดำแสนสิริอยู่
แต่กี้บอกถูกบอกเลขคนนี้ถูกดู๋แม่นบ่คะ
ครูหญิงเนี่ยเขาจะ
ถูกดูแต่เพิ่นบ่ซื้อซื้อเป็นบางคน
แม่ อ๋อคนที่เชื่อเพิ่นจั่งซื้อ
จ้าจ้าเพราะสิก็เลยเป็นกระทั่งว่าจิตดับ
ครูหญิงนี่อาจารย์หญิง ปู่นาคราชอยู่ที่วัด
7มื้อ 7 คืนเลยดับไปนะ
แกนะ
ค่ะ
ไปเห็นทุกอย่างแล้วล่ะบาปบุญคุณโทษแล้วถ้าไผสิปฏิบัติเอามันมีจริงในโลก
7 มื้อนั่นไปเห็นเพิ่นพาไปเห็นไปเบิ่งบ่ค่ะ
จ้า เพิ่นพาไปเห็นทุกอย่างเห็นชาติอดีตเห็นปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องชาติอดีตบ่ยึดบ่ถือมันดอกมันเป็นทุกข์เอาปัจจุบันให้มันได้
ค่ะค่ะ จ้า
จ้าวันนี้ไปรักษาอยู่บ้านสี่เหลี่ยมบ้านสี่เหลี่ยมก็พระก็ไปเนาะแม่ก็สวดเพิ่นเอาเข้าโบสถ์ก่อนโบสถ์น่ะบังสุกุลเป็นสกุลตายให้เอาเข้าโบสถ์ก่อน เอาเข้าโบสถ์แล้วออกจากโบสถ์ได้น่ะตอนจิตดับ10มื้อไปอยู่ในวัด
จะบอกเพิ่นหลาย
15มื้อ
เอาไว้ตอนต่อไปเนี่ย
อยู่ในวัด15มื้อ15ข้าวบ่ได้กินเด้แต่ร่างกายมันบ่เน่าบ่เปื่อย
จ้า
น้อยที่ช่วงให้หวยเพิ่นน่ะ5 557เนาะช่วงนั้นเนาะ3ตัวล่างมัน
อืมครับ
78 ให้บ่มีไผเอาเอิ้นคนไปเอาบ่เอามีพระอาจารย์น่ะเขาถูก
อ๋อครับแม่
แม่ก็บ่เล่นลูกก็บ่เล่นช่วงนั้น
อ๋อค่ะ
อ๋อคุณแม่บอกถูกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จ้าแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้บอกไผมันจะเห็นเป็นบางครั้งเพราะว่าเพิ่นไปเล่นครูก็เล่นให้บ่ถูกจักเอาอันไหนไปเล่นให้นะไหว้ครูนะ
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ตอนที่แม่ยกมือแม่รู้โตบ่จ้า
แม่ฮู้แต่มันบังคับบ่ได้มันบังคับตัวเจ้าของจ้า
อ๋อมันคุมบ่ได้ คล้ายๆว่าเพิ่นมา
จ้า
เป็นจะมีแบบว่าเป็นเพิ่นนำเป็นเฮานำ
มันคือของแม่นั้นเป็นปู่พญานาคราชเป็นปู่
จั่งซี้บ่ ค่ะ
อ๋อครับ
จ้า
แม่ก็นับถือปู่
ผม
จ้า เวลาเพิ่นลงมากับปู่คนเฒ่าเนาะมันจะต้องก้มแบบนี้แม่นบ่
อ๋อจ้า
เห็นบ่รูปลงน่ะ
อ๋อ ครับเห็นครับ
ค่ะ
เป็นปู่คนเฒ่าจ้า
แม่ อืมครับผม
ค่ะ
เอาเท่านี้แล้วเนาะ
ค่ะแต่ว่าแนวทางก็ตามที่เห็นตอนแม่ยกมือนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาตามที่เพิ่นมาสื่อ
คุณแม่ อืมครับ
หวยก็บ่เคยซื้อหลายงวดที่ว่าออก อิหยังว่า28ก็ซื้อ10บาท
อืมจ้ะ
แล้วก็มา06ก็ซื้อ10บาท
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาอิหยัง62นี่ก็ว่า6อยู่แต่ก็บ่ได้ซื้อบัดนี้ มา37เนาะองค์มันลงเนาะลงคือขี้คร้านน่ะบอกเพิ่นว่า38มันออก37เพิ่น
ค่ะ
อ๋อ
เว้าเองดอกอันนั้นอยู่บ้านเพิ่นลงมาเอง
อืมที่ว่า
ค่ะค่ะคุณแม่
คุณแม่บอกเขาถูกแต่ก่อนนี่เป็นเพราะว่าคุณแม่นี่มีปู่กับย่าอยู่ในตัวใช่ไหมครับอ๋อมีองค์
จ้ะ มีองค์มาอยู่บอกต้องหวยจ้ะ
อ๋อก็คือว่าคุณแม่เป็นอย่างเงี้ยเป็นมานานหรือยังครับ
แต่พ.ศ. 51พู้นแหล้ว
โอ้อ๋อตายแล้วเกิด้ใหม่
โอ ตายแล้วฟื้น
จ้ะฉันล่างฉัน 7มื้อนอนแต่ว่ามันบ่เน่าบ่เปื่อยอ่ะ
เดี๋ยวนิว ค่อยไปถ่ายถึงบ้านแกงวดนี้ถ้าถูกทุก
องค์ประกอบน่ะ
ตำบลเมืองยางวัน
เห็นชาติอดีตปัจจุบันลูกจังซี่ลูกเป็นผู้ใดผัวดั้งเดิมผัวชาติอดีตเป็นผู้ใดปัจจุบันเป็นไผจังซี่คือว่าปัจจุบันเฮาเอาปัจจุบันเฮาบ่ได้ชาติอดีตแม่นบ่
มาด้วยกัน
ค่ะ
อืมครับผม
อันนั้นมันปล่อยจะไปเว้าเรื่องชาติอดีตมันเจ็บปวด
สำหรับ
ครับ
ค่ะ
ต้องเว้าดอกถ้าคนบ่มีศีลน่ะจะมองบ่เห็นแม่นบ่
ค่ะแม่
แล้วคนนั้นกับผัวกูเมียกูทรัพย์กูเฮาไปเถียงบ่ได้มันข้ามภพข้ามชาติมาแล้วเฮาก็ต้อง
ค่ะ
สำหรับวันที่
เอาปัจจุบันจ้ะเท่านี้แล้วค่ะเด้อ
จ้า
20 ตุลา
ค่ะ